สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม Coordinate นะคะ จะเป็นโปรแกรมการเก็บค่าพิกัดนะคะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ sokkia ค่ะ รุ่น Set สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะกดทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูนะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกที่ Coordinate แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะเลือกที่ เอส ที เอ็น Orientation นะคะ แล้วทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ เอส ที เอ็น Coordinate นะคะ เพื่อที่เรานะคะจะทำการใส่ค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องค่ะ ค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Edit นะคะ เพื่อทำการใส่ค่าพิกัดนะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการกดตัวฟังก์ชันตัวนี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Enter ลงมาค่ะ ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยจุดหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Enter ลงมานะคะ ค่ะ ค่า Z นะคะ ถ้าเราไม่ทราบหรือว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วทำการกด Enter ลงมาค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้เรานะคะทำการใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ โดยที่เรานะคะจะใส่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด Enter ลงมานะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ โดยที่เราจะใส่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะให้เรานะคะกดลูกศรเลื่อนลงมานะคะที่ Backsight ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ Angle ตัวนี้นะคะจะให้เรานะคะทำการใส่ค่ามุม Azimuth นะคะ ส่วน Coord ตัวนี้นะคะจะให้เรานะคะทำการใส่เป็นค่าพิกัดนะคะ ของจุด Backsight ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะเลือกทำการใส่เป็นค่าพิกัดของจุด Backsight นะคะ ให้เรากดไปที่ Call นะคะ แล้วทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ โดยค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกหกศูนย์ ค่ะ กด Edit นะคะ ค่ะ แล้วทำการกด Enter ลงมานะคะ ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ กด Enter ค่ะ ค่ะ ค่า Z เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราไม่ทราบหรือว่าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุด Backsight นะคะ ค่ะ แล้วทำการกดโอเคนะคะ ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องก็จะคำนวณค่ามุมอะซิมุตออกมาให้เรานะคะ ให้เราทำการกด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกด อี เอส ซี นะคะ เพื่อออกมานะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทำการเก็บค่าพิกัดจุดแรกนะคะ แล้วให้เรานะคะทำการกดเลือกลงมาที่ observation นะคะ แล้วทำการกด enter ค่ะ ค่ะ กล้องก็จะคำนวณค่าพิกัด เอ็น อี ออกมาให้เรานะคะ ค่า N นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าศูนย์ห้า ค่ะ ส่วนค่า E นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดหกสองสี่ เมตรค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการบันทึกนะคะ ให้เรานะคะทำการกดที่ เอฟ สี่ ค่ะ Record ค่ะ ค่ะ แล้วทำการกดที่ Edit นะคะ เพื่อสร้างชื่อจุดนะคะ ค่ะ แล้วทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการกดโอเคค่ะ ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการทำการเล็งกล้องไปยังจุดที่สองที่เราต้องการจะทำการเก็บค่าพิกัดนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการกด โอ บี เอส ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ กล้องก็จะคำนวณเป็นค่าพิกัด เอ็น อี ออกมาให้เรานะคะ ถ้าเราต้องการทำการบันทึกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้เราทำการกดไปที่ Record ค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะว่าตัว พี ที ตัวนี้นะคะ จะทำการรันเลขต่อไปให้เราเรื่อยๆนะคะ ต่อมาให้เราทำการกดโอเคที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะทำการเก็บค่าพิกัดจุดที่สามนะคะ ให้เราทำการเล็งกล้องไปยังจุดที่สามนะคะ แล้วกด โอ บี เอส ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการบันทึกนะคะ ให้กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ Record ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ เราสามารถเก็บค่าพิกัดต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ โอ บี เอส นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ โดยตัวเลขนะคะ ก็จะทำการรันเลขต่อไปให้เราเรื่อยๆค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเก็บค่าพิกัดในโปรแกรม Coordinate
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station sokkia Set สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ หนึ่งชุดค่ะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี หนึ่ง ครั้งนะคะ ใน หก เดือนค่ะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ